สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเทนจาก TEN X OLDBOY อีกรอบนึงนะครับ วันนี้เรามาเร็วผิดปกตินะฮะเพราะว่าผมค่อนข้างขยันในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เกือบ 10 คลิปที่ผ่านมาเราได้ทำการรีวิวรองเท้าวินเทจเป็นหลักมาแล้วนะฮะ วันนี้ผมเลยจะนำเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับรองเท้าตัวใหม่บ้างนะครับที่มันเป็น Converse ในการผลิตใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ โดยผมได้หยิบมาทั้งหมด 3 รุ่นนะฮะแล้วเป็น 3 รุ่นที่ผมชอบที่สุดนะครับตั้งแต่ Converse ได้ทำขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วเราไปดูกันนะครับว่าไอ้3รุ่นนี้มันมีความเจ๋งยังไงบ้างนะฮะไปชมกันเลย และนี่ก็คือรองเท้าทั้ง 3 รุ่นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับคือทั้ง 3 รุ่นมีความเจ๋งที่แตกต่างกัน และเป็นความเจ๋งที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะตั้งแต่เขาเริ่มผลิตขึ้นมาใหม่นะครับโดยเราจะมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับนั่นคือตัวซ้ายมือก่อนเลย นั่นก็คือ Converse X Chinatown Market นะครับความพิเศษของมันคือมันสามารถเปลี่ยนสีได้ครับ มันจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับ คือสมมุติตอนนี้เราอยู่ในที่ร่ม มันจะเป็นสีจืดแบบนี้นะฮะ พอเราพาไปออกแดดปุ๊บ มันจะกลายเป็นโทนสีเข้ม ซึ่งสวยงามมากๆเลยครับ โดยการที่เขาได้ collab กับร้านชื่อดังที่นิวยอร์กแบบนี้นะครับทำให้เขาได้ลูกเล่นที่เรารู้สึกคิดถึงในอดีตแบบนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งบนรองเท้าผ้าใบนะฮะ โดยที่ตัวรองเท้าผมจะไล่ให้ดูนะครับ มันจะเป็นทั้งหมด 3 สีนะ ถ้าเรามองเห็นอะแล้วยิ่งเวลาเปลี่ยนสีนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู มันจะยิ่งสวยงามมากๆเลยครับ คืออย่างตอนนี้ในคลิปอะเราจะเห็นเป็นสีจืดแบบนี้นะครับ สีอ่อนแบบนี้ แต่พอออกแดดปุ๊บมันจะกลายเป็นสีเข้ม สีม่วง สีส้มที่สวยงามมากๆเลยครับ โดยความพิเศษของตัวรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็คือได้หยิบเขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลปี 70 นะครับ ขึ้นมารีเมคขึ้นใหม่นะครับ โดยทั้ง 3 ตัวนี้ จะอยู่บนพื้นฐานของปี 70 หมดเลยเนี่ยที่มีป้ายหลังเป็นดาวแบบนี้นะครับ โดยรอบๆคันนะครับก็คือเขาใช้ผ้าที่เป็นแบบนี้เป็นผ้าใบ canvas แบบหนานะครับ แต่พอเราจับที่ตัวผ้าจริงๆอ่ะมันจะมีเนื้อสัมผัสที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนมันมีสารบางอย่างเคลือบอยู่นะครับ มันเหมือนเป็นเทียนอ่ะเหมือนเวลาเราเทียนมาขูดที่รองเท้าอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งตัว ในพื้นรองเท้าก็จะเปลี่ยนมา2สีนะครับ จะทำมา2สีเป็นสีเขียวมิ้นท์กับสีม่วงนะครับ แล้วก็ ใต้รองเท้าก็จะเป็น2สีสวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะฮะ คือเป็นกล่องแบบรุ่น original ของเขาในปัจจุบันเลยนะครับ ราคาเปิดตัวของคู่นี้นะครับ อยู่ที่ราวๆ 3,100 บาทถึง 3,900 บาทนะครับ มีทั้งตัว High และก็ตัว Low นะฮะ เจ้าตัวนี้วางขายผ่านหน้าเว็บไซต์เพียง 1 นาทีนะครับ สินค้าหมดทุกคู่เลยนะฮะ ทำให้เราจะเจอแต่ราคา resale ในปัจจุบันเท่านั้นเลยนะครับ ราคา resale ของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เป็น1 item ที่เราต้องเรียกว่า rare มากๆนะฮะ เราผ่านไปแล้วนะครับ 1 คู่แรกนะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่2นะครับ ก็คือเจ้า Converse ในชื่อรุ่น Renew นะฮะ โดยที่ผมลืมบอกไปเลยว่า 3 ตัวนี้นะครับมีคำว่า made in ที่ต่างกันนะครับ ตัวนี้ made in China ตัวนี้ made in India ตัวนี้ made in เวียดนามนะครับ แต่เราต้องบอกเลยว่าคุณภาพไม่ต่างกันเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถามเข้ามาว่า พี่ครับ made in อะไรดีที่สุดณเวลานี้ตั้งแต่ไม่มี USA นะครับผมต้องบอกเลยว่าทั้ง 3 made in อ่ะดีหมดเพราะอะไร เพราะว่าทาง Converse เขาก็จะส่งคนไปนั่งคุมนะฮะเป็นคนที่คอยตรวจ QC ในแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งเขาจะทำให้มันได้ QC แบบเดียวกันนะฮะซึ่งมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ในการที่จะผลิตประเทศอะไรก็ตามนะฮะเพราะว่า ทุกสารเคมีทุกการกำกับนะครับเขาจะมีคนที่เป็นวิศวกรของ Converse นะฮะไปคอยควบคุมดูแลนั่นเองนะครับ มาต่อที่คู่ที่2นะฮะคือเราต้องบอกกันเลยว่าคอนเซปต์ของ Renew คืออะไร Renew มีด้วยกัน 3 แบบครับ มีเป็น Canvas แล้วก็มีเป็นเดนิมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ผมขึ้นให้นะว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วก็ การที่ผมหยิบตัวนี้มานะครับ ซึ่งมันเป็น1ใน 3 ตัว Renew นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุด เพราะว่าเขาได้ร่วมมือกับร้านชื่อดังร้านหนึ่งที่ UK นะฮะ แล้วร้านนั้นอ่ะเขาชอบของวินเทจอยู่แล้ว เขาก็เลยได้ทำการเสนอโปรเจกต์ให้ทำ Renew ขึ้นมาแบบใช้ผ้ายีนเก่านะฮะ โดยทางร้านนั้นนะฮะที่เขาเก่งเรื่องของวินเทจนะครับ เขาได้เป็นคน คัดยีนด้วยตัวเองนะครับ โดยที่เอายีนที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาผลิตเป็นรองเท้าขึ้นใหม่แบบนี้นะครับ เป็นตัวผ้าที่เราเห็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีความพิเศษตรงที่กางเกงยีนหนึ่งตัวจะมีความเข้มความอ่อนที่ไม่เท่ากันนะฮะ แล้วเวลาเอามาทำรองเท้าปุ๊บ มันจะกลายเป็นแบบว่า the one เลยฮะ คือมันจะเหมือนมีคู่เดียวในโลกเลยนะครับ เพราะว่ายีนหนึ่งตัวสามารถทำรองเท้าได้แค่คู่เดียวนะครับ แล้วก็ลักษณะพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาผ้ายีนวินเทจมาใช้แบบนี้มันทำให้เราที่เป็นคนชอบรองเท้าวินเทจได้อารมณ์วินเทจไปด้วยนะครับ และนี่คือลักษณะรอบๆคันของมันนะครับ เราจะให้ดูอย่างตรงป้าย Converse All Star ตรงนี้นะครับ เขาจะใช้เป็นการสกรีนลงไปแทน เขาเรียกว่าเป็นการลดการใช้ผ้าในส่วนอื่นนะครับ เขาก็เลยใช้การสกรีนแบบนี้นะครับ และนี่คือ Renew รอบๆคันนะครับ ที่ทำโดยผ้ายีนนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงยางด้านล่างของเขานะครับ เขาพยายามทำให้คลีนที่สุด ก็คือเป็นสีขาวที่สุด หรือว่าไม่ได้ใส่คิ้วลงมาที่เป็นคิ้วสีๆนะฮะ เพื่อให้ตัวผ้าใบที่เป็นผ้ายีนแบบนี้ดูโดดเด่นที่สุดนะครับ และนี่ก็คือพื้นข้างใต้นะครับ เป็นสีขาวเหมือนตามคอนเซปต์ที่ต้องคลีนให้หมดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราให้ดูพื้นด้านในกันนะครับ พื้นด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ จะเป็นเขียนว่า Converse นะฮะ แล้วก็มีป้ายเกาะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีคำว่า Renew อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่า 3 ตัวนี้ต้องไม่เรียกว่า 3 ตัวนี้ใส่สบายทั้งหมดเลยนะฮะ เรื่องการใส่เขาพยายามคิดค้นขึ้นมาให้มันใส่ได้นานและทนทานนะครับ เลยเป็นการผลิตขึ้นใหม่ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็ผ่านไป 2 คู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะฮะ ถ้าท่านไม่กดนะครับ เราจะเลิกทำคลิปถาวร เราจะลาออกจากวงการวินเทจนะฮะ แล้วก็จะไม่ทำคลิปอีกแล้วนะฮะ ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะฮะแล้วเรามาดูคู่ถัดไปกันนะครับเป็นคู่ที่เพิ่งออกมาได้ไม่ถึงเดือนอ่ะแล้วผมก็สั่งซื้อแล้วก็นำเข้ามาทันทีนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ไม่ถูกนำมาขายในไทยนะครับต้องย้ำว่าไม่ถูกนำมาขายในไทย คู่นี้เป็น Converse X Tyler Creator นะครับโดยที่คุณ Tyler Creator เนี่ยเขาเคย ทำรองเท้ากับ Converse มาหลายรุ่นแล้วแต่ครั้งนี้เขามาในเขาเรียกความเจ๋งของเขาคือเขาเอา artist ที่เขาชอบมาทำ ร่วมกับเขาก็คือเอา artist ที่เขาชอบ มาทำบนรองเท้าผ้าใบแบบนี้ให้เราเลยคือบางคนเก่ง paint ก็จะ paint บางคนเก่งเขาเรียกว่าอะไรวาดก็จะวาด ก็จะได้มาเป็นโมเดลแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ออกมาไม่เกิน1เดือนแน่นอนครับเราก็ Import เข้ามาเลยโดยตัวนี้ไม่ถูกขายในไทยนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันเช่นเคยก็คือ1นาทีปุ๊บของพวกนี้ก็หมดบนเว็บไซต์ทั้งหมดแล้วทำให้ผมได้มาในราคา resale นะฮะซึ่งราคาเปิดตัวของมันอยู่ประมาณ 5-6 พันเท่านั้นแต่ราคา resale เวลาเราซื้อคู่นี้หลักหมื่น up นะครับเพราะว่าที่ต่างประเทศเขาก็นิยมเล่นนะฮะเล่นมากๆเลยแล้วซึ่งมันขายแค่ไม่กี่ประเทศเขาเลยมีความต้องการสูงแต่สินค้ามีน้อยครับราคาเลยสูงนะฮะ เรามาดูที่เขาเรียกว่า คนที่เป็นศิลปินสร้างผลงานนี้ขึ้นมาเขาชื่อว่า Spencer M นะฮะซึ่งผมเรียกชื่อเขาไม่ถูกนะแต่ผมจะขึ้นชื่อให้ตรงนี้นะฮะ เขาเป็นคนที่ชอบการ drawing แบบ realistic มากๆนะครับก็คือเป็นการวาดภาพแบบเสมือนจริงนะฮะซึ่งในตัวรองเท้าตัวนี้คอนเซปต์ของมันคือการที่เขา เอาภาพที่เจอบนโลกอินเทอร์เน็ตหนังสือพิมพ์หรือว่าวารสารต่างๆนะครับที่เขาชอบมาจัดเป็นเฟรมแล้วก็เอามาวางลงบนรองเท้าผ้าใบแบบนี้นะฮะ ซึ่งเขาก็ได้นำเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนะครับมาวางมาวาดรูปนะครับเป็นลายเส้นแบบของเขานะครับที่เขาถนัด แล้วก็มาจัดวาง compose ลงบนรองเท้าแบบนี้นะครับโดยที่ผมจะให้ดูข้างแรกก่อนลายสองข้างจะไม่เหมือนกันนะฮะ ข้างแรกก็จะเป็นเด็กจูงกับหมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวอักษรสีแดงตรงนี้มันเขียนคล้ายๆคำว่า Bangkok เลยนะมันเลยทำให้ผมตัดสินใจซื้อเข้ามาใส่เองเลยผมชอบมากๆโดยปกติมันจะแบบไม่ค่อยมีข้อความที่มันเขียนถึงกรุงเทพนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเขียนว่า Bangkok หรือเปล่านะแต่ว่าคำว่า Langkok อ่ะมันไม่มีความหมายแต่คำว่า Bangkok อ่ะมันหมายถึงเมืองหลวงพวกเราใช่ป่ะ แล้วมันก็ผ่านไปแล้วนะครับนี่นะฮะ แล้วมันก็จะมีรูปเป็นแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจของเขามาจากรูปภาพไหนบ้างนะครับเพราะว่าตัวศิลปินเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์น้อยมากๆเลยแล้วผมก็ได้ข้อมูลมาน้อยนะครับเราก็จะให้ดูตามที่เรามีแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามคลาสสิกนะครับ มาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอีกข้างหนึ่งมั่งนะฮะนี่ครับก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้นะฮะเป็นคนอ้วนคนผอมนะฮะแล้วก็มาอีกข้างหนึ่งมันตลกมากๆเลยคือเป็นรูปคนโดนต่อยตาปูดนะฮะผมก็ตลกกับโมเดลนี้มากๆเลยนะครับที่มันมีรูปวาดแบบนี้นะครับ โดยที่ไทเลอร์นะฮะเขาได้นำศิลปินมาหลายคนมากๆ โดยที่คนที่มาทำรองเท้าคู่นี้ชื่อว่าสเปนเซอร์นะครับ เป็นศิลปินที่เขาชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะเขาเลยพอเขาดังขึ้นมาปุ๊บ แล้วเขาได้มาทำกับ Converse เขาก็เลยไปดึงศิลปินคนนี้มาวาดภาพบนรองเท้าให้เขาซะเลยนะฮะ เลยได้ออกมาเป็นรองเท้ารุ่นนี้นะฮะ ผมลืมให้ดูพื้นด้านในเลยขอโทษทีจริงๆครับ พื้นด้านในของมันก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีความพิเศษสวยมาก นี่ครับ พื้นด้านในของมัน ก็ยังเป็นลายที่แบบว่าแอบความแสบไว้นะฮะ คือมีความสวยงามโดดเด่นทั้งรอบคันจริงๆครับ คู่นี้ใน 3 คู่เป็นคู่ที่ผมชอบที่สุดนะฮะ เพราะมันมีการ paint ลงไปและใน soft ด้านในของมันนะครับ ก็ยังเป็นการ พิมพ์รูปภาพของคนลงมาแบบนี้นะคะและอีกจุดหนึ่งที่มันพิเศษมากๆเลยคือ soft ด้านในของเขานะครับ ปกติมันจะเป็นพื้นแบบนี้ ไม่ได้เสริมซิลิโคนที่มันมีแบบนี้นะฮะใน 2 รุ่นอะแต่รุ่นนี้มีเสริมซิลิโคนแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้รู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่ใส่สบายที่สุดตั้งแต่ผมใช้งานมาเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำรุ่นนี้นะครับไปใช้งานให้ดูนะฮะว่ามันสามารถใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันทำมาแค่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างไปเลย และตอนนี้ผมก็ได้ใส่เจ้า Converse Tyler เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสัมผัสแรกที่ได้สวมใส่มันดีมากๆจริงๆนะฮะ คือเราอาจจะใส่แต่รองเท้า Converse Vintage ตลอดเวลาเลย แต่พอได้มาใส่งานใหม่ปุ๊บมันรู้สึกแบบหูฟินเท้ามากๆเลยนะฮะ แล้วสัมผัสแรกที่ใส่ต้องบอกเลยว่านุ่มใส่สบายแล้วรู้สึกว่าอยากจะใส่เดินเที่ยวทั้งวันเลย โดยที่วันนี้นะครับผมจะอยู่กับเจ้าไทเลอร์ทั้งวันนะฮะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า หรือว่ามันใส่ดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามารอฟังกันนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ใช้เจ้าไทเลอร์จนครบ 1 วันเรียบร้อยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ามันทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัมผัสด้านในรองเท้านะครับที่นุ่มใส่สบายทั้งวันนะฮะ ด้วยการที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับให้มันเหมาะสำหรับการใส่เดินทั้งวันนะฮะ แล้วไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของมันนะครับที่ใส่แล้วนะฮะสามารถ mix and match กับเสื้อผ้าได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าวันนี้นะครับที่เราตั้งใจทำคลิปออกมานะฮะเพื่อให้เพื่อนๆนะฮะได้รู้จักงานใหม่นะฮะว่ามันมีความเจ๋งไม่ต่างจาก Converse ปีเก่าเลย แต่ว่ามันจะดีในคนละแบบกันเท่านั้นเองนะฮะ และถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะฮะและผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับในคลิปนี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ